สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องมนตรา ญาณิณมาถึงคิวดูดวงราศีนะคะ เป็นราศีพิจิกประจำเดือนกรกฎาคมส่งคลิปวันที่ 20 แล้วนะต้องขออภัยอาจารย์จะทำให้ครบนะคะก็ดูคำๆกันไปแล้วกันนะคะ อันนี้ก็ยังเหลือเวลาอยู่ประมาณ 10 กว่าวันนะ 11 12 วันเนาะก็ดูถึงเวลานั้นก็ได้นะคะ เราจะดูภาพรวมทั้งหมดสำหรับชาวราศีพิจิกในเดือนกรกฎาคมราศีพิจิกคือผู้ที่เกิดในตามศาสตร์ตะวันตกคือ 24 ตุลาถึง 22 พฤศจิกา ถ้าเป็นศาสตร์ตะวันออกหรือโหราศาสตร์ไทยก็คือ 15 พฤศจิกาถึง 14 ธันวานะคะ แต่ถามว่าอาจารย์ดูตามหลักอะไร อาจารย์ดูตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครจะสะดวกเป็นตะวันตกหรือไม่ก็แล้วแต่นะ แต่อาจารย์จะดูตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะคะ ก็จะดูทั้งเดือน การเปิดดวงแบบนี้คือการเปิด Celtic cross พื้นดวงสามารถดูภาพรวมหลาย ๆ เรื่องไม่ว่างานเงินความรักสุขภาพได้เลย ในกรอบระยะเวลา แล้วแต่คุณต้องการจะ 1 เดือน 3 เดือน 1 ปีก็ได้นะคะ คุณจะเห็นว่าเดือนนี้เป็นยังไง เดือนนั้นเป็นยังไง ถ้ากรอบ 1 ปี ถ้าเกิดใน 3 เดือน เวลานี้ 10 วันนี้เป็นยังไง อย่างชัดเจนนะคะ อันนี้คือการวางไพ่ในรูปแบบอาจารย์นะ อาจารย์ดัดแปลงมาแล้วก็วางไพ่ในรูปแบบอาจารย์ ซึ่งจะเห็นลักษณะ ถ้าสมมุติถามว่าความสัมพันธ์เขากลับมาไหม ถ้าเราสมมุติว่าเราเปิดไปแล้วว่าเขากลับมา เราสามารถดูได้ว่าเขากลับมาเมื่อไหร่ แล้วเขาจะ action แบบไหนยังไง ได้อย่างชัดเจนในวันที่เท่าไหร่เท่าไหร่แบบนี้ได้เลยนะคะ อันนี้ก็คือการเปิดดวงแบบ Celtic cross ก็เป็นการดูดวงอีกหนึ่งแบบในแพ็กเกจที่อาจารย์ดูดวงให้ ก็จะเป็นตั้งแต่แพ็กเกจที่ 3 ถึงแพ็กเกจที่ 5 เนาะมาดูกันค่ะ ก็1ถึง20 ผ่านไปแล้ว เราจะไปดูที่ แต่อาจารย์จะเปิดทั้งเดือนให้นะคะ เดี๋ยวเราจะดูให้นะ คุณจะดูว่าที่ผ่านมา ตรงกับคุณไหมได้ด้วย มาดูพิจิกนะคะ พิจิกในเดือนกรกฎานะคะ1ถึง31 กรกฎาคมเป็นแบบไหนอย่างไร งานเงินความรักความรักก็จะเป็นทั้งคนมีคู่คนโสดคนคุยนะ มาดูกันค่ะ Eight of Swords แปดดาบนะคะ Ace of Wands นั่นแหละ Two of Wands ความสัมพันธ์นะในช่วงของอาจารย์มองว่ากลางเดือนที่ผ่านมาคุณน่าจะมีประเด็นของปัญหาความสัมพันธ์ที่อยู่ห่างๆแบบห่วงๆเนาะคุณน่าจะเป็นคนที่ทำอะไร ในความสัมพันธ์หรือทำอะไรก็แล้วแต่คุณจริงจังมากๆเลยเนาะ Three of Swords บางคนบางคู่อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องความสัมพันธ์นะเรื่องของมีเรื่องของ Third Party เข้ามาเกี่ยวข้องได้ด้วยนะคะเนาะ Pumpkins หรือ Nine of Pentacles เนาะ Queen of Swords โอ้ Two of Cups อันนี้เป็นไพ่พลังงานนะคะ ไพ่พลังงาน ทำไมไม่อยู่ในเรื่องของตอนที่มันเป็น <laughs> สถานการณ์ Ace of Pumpkin ปลายเดือนมีโชคเข้า มีเงินเข้านะคะ ช่วง 28-31 นะ กรกฎาคมราศีพิจิกมีโชคเข้า มีรายได้เข้าพอสมควรเลยนะคะ โชคเข้า ถ้าใครเกิดทำเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนนะ ลงทุนทำเทรด ลงทุนอะไรแบบนี้นะ ก็ช่วงของปลายเดือนคุณจะมี ได้เงินเข้ามาพอสมควรเลยนะคะถ้าเกิดว่าเรื่องความสัมพันธ์ปลายเดือนเช่นกัน 28-31 เนี่ย ความสัมพันธ์เนี่ยใครหายไปเขาจะกลับมาเขาจะมีการ action เข้ามาหาคุณนะคะต้องบอกแบบนี้เนาะอันนี้เป็นดวงแบบโดยรวมนะไม่ได้ตรงกับทุกคนอาจารย์ต้องบอกแบบนี้ไว้ก่อนเดี๋ยวเราจะมาดูกันขอเปิดให้สุดก่อนเนาะ King of Pumpkins Queen of Pumpkins ในเดือนนี้คนมีคู่นะคะอาจารย์เห็นของการว่าต่างคนต่างมุ่งมั่นใส่ใจเรื่องของการทำมาหากินหนัก นะความโรแมนติกน้อยมากราศีพิจิกนะสำหรับคนมีคู่นะคะเขาก็นิ่งคุณก็นิ่งนะในบางทีคุณก็เป็นคนที่ แบบถอยออกไปเลยก็มีนะเป็นคุณนะคะที่มาดูดวงอาจารย์ดูคลิปอาจารย์เนี่ยเนาะก็ถอยออกไปเลยแบบว่าแต่ไม่ได้ ignore แต่เหมือนว่าคุณไม่พร้อมกับดราม่าสำหรับในเดือนนี้นะเรื่องความสัมพันธ์นะ โอเคเดี๋ยวดูกันต่อนะ แล้วก็มันยังมีบทสรุปสำหรับวันที่ 21-31 กรกฎาคมอยู่นะค่อยว่ากัน งานเยอะค่ะ <laughs> ภารกิจมากเดี๋ยวจะมีงาน entertain อีกเนาะงานนู่นงานนี่รับ job ตัวนู้นตัวนี้อีกนะคะในของอาจารย์ก็เลยต้องขออภัยในการส่งคลิปล่าช้าของ ดูดวงราศีนะต้องบอกแบบนี้นะคะมีสอนอีกอ่ะมาสรุปกันเลยนะคะมาดูงานเงินสำหรับพิจิกก่อนในช่วง 1-10 ช่วงต้นเดือนมีเข้ามาไม่ได้เยอะมากค่อนข้างจะต้องมีค่าจ่ายแบบปุบปับฉับพลันเนาะจากนั้นก็สถานการณ์จะกลับมาดีขึ้นเรื่อยๆใครที่มีคู่ใครที่มีคนรักก็เป็นไปได้ว่าคนรักของคุณ support คุณเรื่องของการเงินในช่วงหนึ่งนะคะ แล้วช่วงถึงวันที่10คุณก็การเงินของคุณอยู่ในระดับดีคุณเป็นคนที่หาเงินเก่งนะแต่ภาระค่าใช้จ่ายคุณก็เยอะตาม ใน 1-10 เงินมีเข้ามาแต่ว่า ค่าใช้จ่ายก็มากต้องใช้ออกไปเยอะเช่นกันแต่คุณก็หาได้เก่งที่จะใช้ออกไปแบบนั้นได้เรื่องของการงานช่วงต้นเดือนค่อนข้างจะเงียบนิดนึงหลังจากนั้นก็เป็นไปในลักษณะที่ทำไปตามแบบแผนไปแบบเรื่อยๆนะคะ ช่วงถึง8-10เนี่ยการงานของคุณ 8-10 นี่หมายถึง 8-10 กรกฎาคมนะคะนี่ดูตามวันเลยนะ เดือนนึงไม่พอดูเป็นวันวันวันนี้ด้วย8-10 กรกฎาคมนะคะก็จะเป็นในลักษณะที่คุณก็โอเคนะ คุณเป็นคนที่ทำงานโดยที่ไม่ค่อยมีบริวารนะ หรือถ้ามีบริวารคุณก็จะเป็นคนที่ทำมากกว่าบริวารเนาะ manage จัดการอยู่คุณเป็นคนเก่งก็ใช้ได้นะ ในช่วงถึงจะมีช่วงเล็กน้อยก็คือช่วง 1-3 กรกฎาคมที่มีประเด็นเรื่องการงานการเงิน หลังจากนั้น 11 ถึง 20 นะกรกฎาคมนะคะ การงานของคุณก็เป็นไปแบบในลักษณะเรื่อยๆ อาจจะมีการติดต่อสื่อสารเรื่องงานใหม่เข้ามา แต่ยังไม่ได้มีการ work หรือการทำงาน แบบเป็นชิ้นเป็นอันนะ หลังจากนั้นคุณก็ทำงานในรูปแบบที่คุณทำอาจจะ ขยับอะไรได้ไม่มากพอ แต่ก็เป็นไปได้แบบเรื่อยๆนะ ต้องใช้ของการว่า รอผลลัพธ์ในลักษณะนั้น ในช่วง 18 ถึง 20 นะคะ การงานขยับดีขึ้นอยู่บ้างนะ แต่ไม่ได้เป็นได้ดั่งใจ แต่คุณก็รู้สึกได้ว่าก็มันก็โอเคในระดับหนึ่งอยู่เหมือนกัน เพราะฉะนั้น 11 ถึง 20 การงานของพิจิกเนาะ ก็จึงเป็นอาจจะมีได้รับข่าวเรื่องของการงานเริ่มมาใหม่ แต่ยังไม่ได้ลงมือทำ แล้วก็งานที่คุณรับผิดชอบอยู่ก็เป็นไปในลักษณะที่เป็นไปแบบเรื่อยๆ ขยับตัวอะไรไม่ได้มาก ปัญหารอบด้านมันมีเยอะเนาะ สิ่งที่คุณทำคือคุณทำแบบเข้าใจแล้วก็ปล่อยวาง แล้วมันจะขยับดีขึ้นเล็กน้อยในช่วง 18 ถึง 20 เนาะ หลัง การเงินนะ 11 ถึง 20 กรกฎาคม การเงินก็มีเข้ามาโดยเฉพาะฟรีแลนซ์นะ อาชีพอิสระเนาะ เข้าไม่ได้ตามเป้าเดือนนี้เป็นเดือนที่การเงินของคุณเข้าไม่ค่อยได้ตามเป้าสักเท่าไหร่นะคะสำหรับราศีพิจิกเนาะ ใช้จ่ายไม่ได้แบบตามใจตัวเองมากสักเท่าไหร่ในเดือนนี้ แต่ถามว่าเงินมีใช้ให้ได้เรื่อยๆ จนแบบขาดมือไหม ไม่ใช่นะ ก็มีเข้ามาเรื่อยๆ ให้คุณ แต่อาจจะไม่ได้ใช้เงินในลักษณะที่ถูกอกถูกใจเปย์ใจ แบบ สาแก่ใจคุณเหมือนเมื่อก่อนนะ เดือนนี้ค่อนข้างตึงนิดนึงสำหรับการเงินของคุณด้วยภาระที่คุณต้องรับผิดชอบบางคนเป็นหัวหน้าครอบครัว จ่ายทุกอย่างนะ หาได้คนเดียวแต่ต้องจ่ายให้ทุกคนหรือจ่ายให้ทุกอย่าง แบบนี้ก็เลยเงินคุณเข้าอยู่อะแต่มันภาระค่าใช้จ่ายคุณก็เยอะตาม เพราะฉะนั้น 11 ถึง 20 กรกฎาคมการเงินค่อนข้างตึงมือเนาะใช้จ่ายไม่ได้ดั่งใจสักเท่าไหร่ แต่ก็มีเข้ามาได้เรื่อยๆนะคะ หรือถ้าคนที่ทำงานเป็น กินเงินเดือน หมายความว่าเงินเดือนของคุณเนี่ยจริงๆพออยู่ได้นะ ใช้ได้เลยแต่ว่ามีภาระรอบตัวเกี่ยวกับเรื่องค่าใช้จ่ายกับคนรอบข้าง สิ่งที่คุณต้องรับผิดชอบค่าบ้านค่ารถเนี้ยเยอะโดยที่คุณต้องหาคนเองคนเดียว ก็เลยเป็นว่าการเงินของคุณค่อนข้างที่จะตึงมือนิดนึงใช้จ่ายไม่ได้ดั่งใจ แต่ถามว่ามันแย่ไหมไม่ได้แย่นะคะ มันผ่านไปได้นะ จนถึงวันที่ 20อะมาดูเรื่องความสัมพันธ์เนาะ การเงินก่อนละกันเดี๋ยวความสัมพันธ์ค่อยดู การงานการเงิน 21 นะถึง 31 นะ การงานมาก่อน การงานนะจะขยับกระเตื้องดีขึ้นตั้งแต่ 21 ถึง 23 ค่อนข้างที่จะดีนะคะ แต่ว่าคุณต้องมีการ work หรือการลงมือทำที่พอสมควร แล้วการงานจะมี react กลับมาในลักษณะที่คุณพึงพอใจ ในระดับหนึ่งเลย แต่จะมีประเด็นตั้งแต่ 24 ถึง 27 นะคะ เหมือนคุณก็ทำนะ เหมือนคุณจะพยายามในเรื่องของงานมากเลย เพื่อจะได้ผลลัพธ์มันดีขึ้น คุณอาจจะทำเยอะ แต่ปัญหาเรื่องเดิมๆ สิ่งที่มันเกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของการงานเนี่ย มันมีประเด็นกลับมานิดนึงทำให้งานคุณไม่เข้าเป้าในช่วงของ 24 ถึง 27 กรกฎาคม แล้วหลังจากนั้นสบายใจได้นะคะพิจิกนะปลายเดือนดี การงานของคุณก็ดีนะ การเงินคุณก็ดีพร้อมเลย การเงินของการงานคุณจะขยับดีขึ้น จะมีข่าวดีกับเรื่องของการงานเข้ามานะ ในลักษณะที่คุณทำไปแล้ว แล้วมันมี เกี่ยวกับเรื่องของการงานนะ มันมี react กลับมาหาคุณ ในทิศทางที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันดีขึ้น จับต้องได้เป็น เห็นผลชัดเจนในลักษณะแบบนี้นะคะ นี่เกี่ยวกับเรื่องของการงาน การงานของพิจิกในเดือนนี้ก็จะเป็นในลักษณะจริงๆ คุณก็พึงพอใจได้ ในรูปแบบที่ หลายๆอย่างที่คุณคาดหวังอ่ะมันก็ได้นะ ถ้าคุณมองโลกในแง่ดี แง่บวกเนาะคิดบวกเนาะ จริงๆแล้วก็โอเคสำหรับคุณในระดับหนึ่งเลย แล้วสิ่งที่สำคัญคือคุณได้ทำสิ่งที่คุณรัก และสิ่งที่คุณชอบนะคะโอเคเนาะสรุปเรื่องของการเงินนะพิจิกนะคะตั้งแต่ 21 จนถึง 31 21 ถึง 23 ดีเลยนะคะมาจากการที่คุณทำงานแล้วคุณได้งาน ทำงานแล้วคุณได้เงินจากงานที่คุณลงมือทำแต่ถามว่ามันได้เยอะขนาดนั้นไหมมันก็ไม่ได้เยอะมากนะแต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่คุณหยุดทำมันก็จะไม่ได้เงินนะเพราะฉะนั้น 21 ถึง 23 คืองานเข้าเงินดีแต่ 24 ถึง 27 นะคะก็จะมีประเด็นเรื่องของว่าคุณอาจจะไปใช้จ่ายกับสิ่งที่คุณจะต้องใช้เป็นปกติของคุณอยู่แล้วแล้ว อาจจะไปลงทุนหรือไปใช้จ่ายกับบางเรื่องที่มันเคยเป็นปัญหาคุณที่มันแก้ไขไม่ได้เนี่ยตอนนี้คือใช้จ่ายเยอะในช่วงของ 24 ถึง 27 นะคะ เงินอาจจะตึงๆมือคุณอาจจะต้องอยู่นิ่งๆบ้างนะสำหรับฟรีแลนซ์เนาะในช่วงปลายเดือนมีโชคนะคะบอกเลยนะช่วงปลายเดือน 28 ถึง 31 แต่อาจารย์มองว่าโชคของคุณมาจากเรื่องของคุณทำงานของการ work ใครทำฟรีแลนซ์นะอาชีพอิสระมีโอกาสสูงที่จะได้รับเงินเป็นชิ้นเป็นอันเป็นกอบเป็นกำได้พอสมควรเลยนะอาจารย์บอกเลยว่าพอสมควรนะ เหมือนแบบอยู่ปุบปับเข้ามาเลยเพราะฉะนั้นการเงินของคุณช่วง 28 ถึง 31 ถือว่าดีเลยนะคะเพราะฉะนั้นเดือนนี้นะการเงินของพิจิก ก็เป็นไปในลักษณะที่ค่อนข้างพึงพอใจพอค่าใช้จ่ายที่คุณใช้จ่ายได้เข้ามาอย่างเรื่อยๆอยู่พอสมควรไม่ได้ขาดมือหรือตึงมือขนาดนั้นนะถ้าตึงมือก็มีคนช่วยเหลือนะคะตึงมือก็มีคนช่วยเหลือในเรื่องของการเงินนะมาดูเรื่องของความรักความสัมพันธ์ 1 ถึง 10นะคะก็ต้องบอกเลยว่าพิจิกก็มีประเด็นนิดนึงสำหรับคนมีคู่นะเหมือนต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างนิ่งนะคะพูดคุยกันเท่าที่จำเป็นเท่านั้นเองคุณก็รู้สึกได้ว่า คุณ มีคู่ก็เหมือนไม่มีเนาะเป็น9เหรียญแล้วก็10ไม้ในลักษณะนี้ในช่วงของ8ถึง10ถามว่าคุณซีเรียสไหมคุณก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรแล้วแต่เธอแล้วกันเธออยากทำอะไรก็ทำนะคะหลังจากนั้น11ถึง13กรกฎาคมนะคะ11ถึง13กรกฎาคมเนาะมีการพูดคุยกันบ้างแต่น่าจะพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของที่ต้องรับผิดชอบร่วมกันหลังจากนั้น14ถึง17นะคะคุณก็จะนิ่งไปเลยเนาะนิ่งไปเลยอยู่ในพื้นที่ของตัวเองไม่สนใจอะไรเขาก็จะอาจจะกลับมา action กับคุณบ้างเล็กน้อยแต่ก็ไม่ได้แสดงออกอะไรมากตัวคุณไม่ได้แคร์อะไรสักเท่าไหร่แล้ว18ถึง20นะคุณปล่อยวางเลยนะอาจารย์มองว่าความสัมพันธ์ของคนมีคู่เนี่ยคือคุณปล่อยวางเลยเหมือนต่างคนต่างอยู่เนาะคุณอยู่ในพื้นที่ของตัวเองที่ฮิลตัวเองในลักษณะนี้เนาะไม่คาดหวังกับความรักความสัมพันธ์ สิ่งเขาจะทำไงก็เรื่องของเขานะในเรื่องของความสัมพันธ์คุณน่าจะเป็นคนที่ตั้งดาบใส่เขาซะมากกว่านะ เนาะเขามีการ action หาคุณอยู่แหละแต่ว่าคุณเป็นคนที่แบบยังไม่อยากคุยอะไรมากในลักษณะแบบนี้นะแล้ว21นะ21ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์คนมีคู่นะ21ถึง23คุณจะกลับมาพูดคุยกันอีกในอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของที่คุณต้อง work ต้องทำงานร่วมกันเกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์นะอาจจะเกี่ยวเรื่องลูกนะถ้าคนที่มีครอบครัวเป็นแฟนมีลูกแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องลูกหรือการทำงานเกี่ยวกับเรื่องของบ้าน ของบ้านของสิ่งที่คุณต้องรับกับเขารับผิดชอบร่วมกันถ้ายังไม่มีลูกคุณมีทำธุรกิจร่วมกันก็จะกลับมาพูดคุยในลักษณะนี้คนมีคู่แต่ถ้าเกิดคนมีคู่ที่ไม่ได้ทำอะไรร่วมกันเลยก็หมายความว่าก็มีการ action เข้าหากันในระดับหนึ่งตัวคุณเองก็ไม่ได้คาดหวังกับเขามากเขาก็เหมือนก็เพิกเฉยคุณให้ความสัมพันธ์คุณน้อยลงแต่มีการพูดคุยกันหลังจากนั้น24ยิง27แล้วมาระวังเรื่องความสัมพันธ์คนมีคู่อาจจะมีประเด็นคุณรู้สึกว่าคุณพยายามทำงานในความสัมพันธ์นี้เยอะแล้วปัญหาเรื่องเดิมๆคือเขาไม่ค่อยมี react กลับมาหาคุณสักเท่าไหร่ให้ความสัมพันธ์กับคุณน้อยคุณอาจจะถอยแล้วก็นิ่งออกมาในช่วง 24-27 แต่ไม่ต้องห่วงนะคะไม่ต้องห่วงหลังจากนั้น 28-31 กรกฎาคมเขากลับมา action ทำงานในความสัมพันธ์คุณต่อไปแต่ตอนนั้นคือคุณจะไม่ได้ซีเรียสอะไรกับเขาสักเท่าไหร่ ไม่ให้ความสำคัญกับเขาสักเท่าไหร่ในเรื่องของความรู้สึกที่มีให้กับเขาอยากมาก็มาไม่อยากมาก็ไม่มาคุณไม่ได้ให้ความสำคัญสักเท่าไหร่เนาะในเดือนนี้สำหรับคนมีคู่ก็โอเคนะก็คุณก็ยังรักเขาอยู่หรอกแต่ คุณ เหมือนพูดคุยเท่าที่จำเป็นเท่าที่คุณจะคุยเท่าที่คุณจะคุยเท่าที่คุณจะรู้สึกว่าเขาให้คุณเท่าไหร่คุณก็จะให้เขาเท่านั้นแล้วเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณเหมือน ฮีลตัวเองสำหรับคนมีคู่น่าจะมีประเด็นสำหรับเดือนที่แล้วแล้วมาแล้วมาสู่เดือนนี้ด้วยนะก็เป็นเหมือนกันคุณฮีลตัวเองมองโลกในแง่ดีอะไรก็จะเกิดก็ปล่อยให้มันเกิดละกันปล่อยวางนะสำหรับราศีพิจิกคนมีคู่อ่ะมาดูคนโสดนะคะคนโสดตั้งแต่ 1 ถึง 10คุณอาจจะเจ็บกับความรักครั้งเก่าๆก็ได้ คุณมักถูกดึงเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์เป็น third party นะไม่ว่าจะกรณีอะไรก็แล้ว แต่คุณอาจจะเจ็บกับความรักความสัมพันธ์เก่าๆทำให้คุณไม่กล้าคาดหวังกับความสัมพันธ์ครั้งใหม่ๆนะช่วงนี้ก็คืออยู่ในช่วงของการว่าอยู่นิ่งๆทำมาหากินไว้ก่อน พัฒนาตัวเอง คิดว่าคุณจะทำยังไงให้ชีวิตคุณดีขึ้นในลักษณะนี้เนาะไม่พร้อมจริงๆ ต่อให้ใครมีใครเข้ามาในความสัมพันธ์ คือคุณไม่เอาเลยนะในช่วงนี้ เหมือนคุณรู้สึกว่า มันเจ็บไปเยอะอะ อาจจะถูกดึงเข้าไปเรื่องของ third party จนแบบไม่อยากเข้าไปยุ่งอะแบบนั้นนะคะ หลังจากนั้นนะคะ11 ถึง 20 คนโสดก็ยังโสดเช่นเคยนะอาจจะเฉยๆนะ มีใครสักคนติดต่อสื่อสารนะ หรือ action มา ในลักษณะที่ เหมือนทำความรู้จักกับคุณก็ได้ แต่คุณไม่หือไม่อืออะไรเลย แต่อาจารย์มองว่ามีคนมา action กับคุณแน่นอนในช่วงของ 11 ถึง 20 กรกฎาคมสำหรับคนโสด แต่คุณไม่เอาเลยอย่าเข้ามา อย่าเข้ามา ฉันยังเจ็บอยู่ ฉันยังไม่พร้อม <laughs> นะคะเป็น feel แบบนี้ อาจจะอ่ะถ้าอย่างนั้นก็หมายความว่าคนโสด มีโอกาสที่มีคนจะเข้ามาในความสัมพันธ์กับคุณในช่วงของ 11 ถึง 20 กรกฎาคมเป็นคนที่อายุเท่ากันหรือน้อยกว่าได้นะ แต่คุณยังไม่พร้อมกับความสัมพันธ์ หลังจากนั้น 21 กรกฎาคมถึง 31 กรกฎาคมเนาะ คุณจะสนใจเกี่ยวกับเรื่องการงานพัฒนาตัวเองมากซะมากกว่า แต่อาจจะมีคนที่ใกล้ตัวคนในที่เรียนที่ทำงานนะ หรือมีใครสักคนที่ action ในลักษณะที่ต่อคุณมาเล็กน้อย เล็กน้อย ไม่ได้เยอะมากเนาะ แล้วเขาก็จะหายไปอาจารย์ต้องบอกแบบนี้ คือมีคนเข้ามาในความสัมพันธ์คุณนะในเดือนนี้พิจิก แล้วหลังจากนั้นปลายเดือนเขาจะกลับมาอีกครั้ง เขาจะกลับมาอีกครั้ง ในลักษณะนี้ เพราะฉะนั้นเดือนนี้นะคะ คนโสดจริงๆก็ยังไม่พร้อมกับความสัมพันธ์กับใครทั้งนั้นนะยังไม่พร้อมเพราะเจ็บกับเรื่องเดิมๆเรื่องเก่าๆ เหมือนคุณอยากจะเอาเวลาที่มีโฟกัสกับเรื่องการทำมาหากินพัฒนาตัวเองซะมากกว่า แต่ถามว่าเมื่อคุณไม่ได้อยากมีใคร แต่ก็ใครบางคนก็อยากมีคุณนะคะ ก็มีโอกาสที่มีคนเข้ามาสานความสัมพันธ์กับคุณในเดือนนี้ สูงนะก็เขาจะมาทำให้คุณรู้สึก ก็โอเคนะเขาให้สิ่งที่เรารู้สึกว่าเราโอเค แต่เรายังไม่ได้คาดหวังอะไรจากคนคนนั้นมากนะคะพิจิกก็มีโอกาสมีคนเข้ามาในเดือนนี้เนาะมาดูเรื่องของคนคุยพิจิกนะคะ เดือนกรกฎาเนาะ ต้นเดือน1ถึง10คือต่างคนต่างนิ่งไปเลยนะต่างคนต่างนิ่งไปเลยบางคนถูกดึงเข้าไปเรื่อง third party นะ เนาะหลังจากนั้น 11 ถึง 20 นะคะ ก็มีการ action เข้ามาบ้างจากเขาแล้วก็คุณ มีการพูดคุยกันเล็กน้อยนะ แล้วก็จะมีการถอยแล้วก็ห่างออกไป คุณเป็นคนที่นิ่งเลย เขาอาจจะมี action เข้ามาหาคุณ แต่คุณเหมือนแบบ ไม่อยากคุยอ่ะ ถามมาตอบคำจนถึงวันที่20นะแล้วก็นิ่งหายกันไปจนถึงวันที่20เลยนะ21ถึง23กรกฎาคมความสัมพันธ์มีการ action เข้ามาอีกครั้งนะสำหรับคนคุยเนาะแต่เขาอาจจะมาพูดคุยกับคุณในทักทายเป็นไงบ้างแบบไหนอย่างไรอาจจะไม่ได้พูดถึงความสัมพันธ์มากขนาดนั้น มีการคุยกันแชทกันในลักษณะที่แบบปกติทั่วไปแต่ไม่ได้มีความหวานหรือโรแมนติกสักเท่าไหร่นะแล้วเขาก็จะหายไปในช่วง 24 ถึง 27 กรกฎาคมนะคะคุณก็รู้สึกว่าคุณเบื่อกับปัญหาพวกนี้ ทำงานในความสัมพันธ์ที่เขาก็ดูเหมือนไม่จริงจังกับเราคุณเบื่อมากอะความเบื่อของคุณคุณจะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณจะไม่เอาใจลงไปเล่นกับคนคนนี้แล้วปลายเดือนนะคะ 28 ถึง 31 กรกฎาคมเนาะ ต้องบอกเลยว่าเขาจะมีการ action กลับมาหาคุณแน่นอน confirm นะคุณนิ่งไปนี่เขากลับมาแน่อันนี้ดวงแบบโดยรวมนะคะไม่ได้ตรงกับทุกคน คุณนิ่งไปเขากลับมาหาคุณแน่แต่ตอนนั้นคุณก็ไม่ซีเรียสอะไรอ่ะอยากมาก็มาคุณก็มีความรู้สึกดีกับเขาแต่คุณให้เขา ความรู้สึกที่คุณให้เขาอะลดน้อยถอยลงไปเยอะมากคุณให้กับแบบเกินเพื่อนเล็กน้อยเท่านั้นเองนะ เกินเพื่อนเล็กน้อยเท่านั้นเองเหมือนคุณปล่อยวางกับความสัมพันธ์นี้แล้วอะเพราะฉะนั้นคนคุยนะคะในเดือนนี้ยังไม่ได้ชัดเจนเนาะเขาทำงานในความสัมพันธ์ของคุณค่อนข้างไม่เสถียรเลยมีความคุณอาจจะรู้สึกเซ็งเป็ดนะเบื่อมากกับความสัมพันธ์แบบนี้ทำให้คุณแบบ ไม่จริงจังกับเขาไปซะเองมันมาจากการที่เขาไม่ทำงานในความสัมพันธ์ที่จริงจังทำให้คุณแบบมี react กลับไปในลักษณะที่ไม่จริงจังกับเขาซะเองนะในแบบนี้นะคะนี่คือสถานะคนคุยเนาะมาดูเรื่องของโชคลาภอาจารย์ก็บอกไปแล้วเนาะว่าโชคลาภที่เห็นชัดๆนะคะช่วง 4-7 ก็จะเป็นเกี่ยวกับบุคคลเอามาให้ถ้าเป็นแฟนคนมีแฟนหรือมีคนที่รู้จักก็จะมีคนอุปถัมภ์ให้เงินคุณในช่วง 4-7 หรือถ้าไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องมีใครอุปถัมภ์อาจารย์ก็มองว่ามีการจากการที่คุณทำงานคุณ work ไว้แล้วก็มันมี react กลับมาในช่วงนั้น 4-7 กรกฎาคมจะได้โชคนะคะโชคกับการที่มันทำไปไว้แล้วทำไว้แล้วนะแล้วหลังจากนั้นถ้าเห็นชัดๆก็คือ 28 ถึง 31 กรกฎาคมมาแน่นอนได้เงินเป็นก้อนเลยนะคะแต่อาจารย์มองว่า มันมาจากการที่คุณ work ทำอะไรไปบางอย่างแบบ เยอะๆหน่อย ถ้าเกี่ยวกับคนลงทุนเทรดอะไรพวกเนี้ยช่วง 28 นะถึง 31 กรกฎาคมก็เป็นช่วงที่คุณได้ตังค์พอสมควรเลยนะคะเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภเนาะสุขภาพเหรอ สุขภาพเหรออ่ะถ้าจะเห็นนะคะ จะเห็นก็คือ 24-27 นะคะ สุขภาพคุณจะมีประเด็นจากความเครียดนะ เรามาระวังนิดนึงนะคะ ก็แค่แต่ถามว่าเป็นหนักไหมไม่ได้เป็นหนักอะไรนะคะ มันเป็นโรคเดิมๆโรคเก่าๆของคุณ แล้วทำคุณไม่ได้ดูแลสุขภาพแล้วมันกำเริบออกมา อีกครั้งหนึ่งในช่วง 24-27 กรกฎาคมนี้ อาจจะต้องกินยาพักผ่อนนอนหลับนะคุณก็จะเอ๊ะมันเกิดขึ้นอีกแล้วโรคเดิมๆนะ ดังนั้นก็สุขภาพแต่หลังจากนั้นอาการดีขึ้นไม่มีปัญหานะคะไม่ต้องซีเรียสนะก็จะดีขึ้นเลย ผ่านไปแล้วก็จะดีขึ้นเลย ไม่ได้ถึงกับเข้าโรงพยาบาลหรือกับถึงกับขนาดแบบ ล้มหมอนนอนเสื่อหนักๆขนาดนั้น อุบัติเหตุ เดือนนี้ไม่เห็นนะคะ ทั้งเดือนไม่เห็นเลยนะ ก็ประมาณนี้เนาะ โอเคก็จบให้นะคะ นี่คือการดูพื้นดวงนะคะ พื้นดวงก็จะเป็นอีกการดูดวงแบบหนึ่งอยู่ใน package ที่ 3 4 แล้วก็ 5 นะคะ สามารถแยกจริงๆอ่ะ ถ้าดูจริงๆตรงเนี้ยต้องดูแยกนะ แยกเป็นความรักต่างหาก การเงินต่างหากนะ สุขภาพต่างหาก มันจะเห็นรายละเอียด detail กรอบระยะเวลาได้อย่างชัดเจนนะคะ แต่นี่คือเราดูตามคลิปนะ ส่งเป็นก็เป็นดวงแบบโดยรวม ก็ ทำไว้ถ้าใครสนใจอยากดูดวงแบบนี้นะคะ add ไลน์ Official เข้ามาพิมพ์ 19 อีกครั้ง เพื่อจองคิวโดยตรงกับอาจารย์ แล้วก็ดูรายละเอียดแพ็กเกจก่อนนะว่าคุณสนใจแพ็กเกจไหนนะ ตรงนี้เขาเรียกว่าดูพื้นดวงนะ ก็แจ้งไว้ณที่นี้ขอบคุณจากการไลค์ขอบคุณจากการ Subscribe ขอบคุณจากการเดินทางขอบคุณที่เดินร่วมทางกับอาจารย์ค่ะ ขอบคุณค่ะ